แบบฝึกหัดข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าถ้าเส้นตรงผ่านจุด นี้แล้วก็จุดนี้ขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด นี้กับจุดนี้ให้หาค่าของ k มันก็คล้ายๆกับ ตัวอย่างที่เราทำกันไปปะ ตัวอย่างข้อแรกอะ อืม จำได้ไหมเอ่ย เนี่ย มีเส้นตรงผ่านจุดนี้นี้ขนานกับจุดนี้นี้ อืม แต่อันนี้คือเขา ให้แค่เราพิสูจน์แต่ว่าอันนี้คือเขาจะให้หาว่าค่า k คืออะไร พอมันเป็นเส้นตรงผ่านจุดสองจุดใช่ปะ มันก็จะเกิด ถ้าเราวาดเส้นตรงมันก็เกิดความชัน อันนี้จุดสองจุดก็เกิดความชัน มันจะขนานกัน ก็ต่อเมื่อทำไมคะ ความชันมันเท่ากัน ก็เป็นไปตามนิยามเลยที่เขาบอกว่าเส้นตรงสองเส้นนะ มันจะขนานกันก็ต่อเมื่อความชันมันเท่ากัน อ่า แล้วก็ไปหาความชัน พี่ให้ แอล หนึ่ง คือเส้นตรง ที่ผ่านจุดแรกสองจุดแรก อ่าส่วน แอล สอง นะ คือเส้นตรง ที่ผ่านสองจุดหลัง อันนี้คือที่พี่เขียนไว้เพื่อที่น้องจะได้แบบ สามารถระลึกได้ว่าตอนนี้เรากำลังหาอะไรอยู่ เพราะเขาไม่ได้บอกชื่อเส้นตรงมาใช่ปะพี่ก็เลยมาตั้งชื่อเอง คราวนี้ อย่างที่บอกคือเส้นตรงมันจะขนานกันก็ต่อเมื่อความชันมันเท่ากัน เราก็ต้องไปหาว่าความชันของเส้นแรกนะ มันคือเท่าไหร่ แล้วความชันของเส้นที่สองนะ มันคือเท่าไหร่ เราจับมันเท่ากัน คราวนี้ พี่ก็จะทำไปด้วยกันเลย เพราะว่าเรารู้อยู่ละว่ามันต้องเท่ากันจากที่โจทย์มาให้ ก็แสดงว่าความชันของเส้นแรก มันจะต้อง เท่ากับความชันของเส้นที่สองใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วก็สูตรหาความชันไม่เคยเปลี่ยนไปไหน ก็ต้องเป็นเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เขียนเดลต้า y ส่วนเดลต้า x คืนนี้เขียนจนให้คืนนี้แบบกลับไปฝันเลยเดลต้า y ส่วนเดลต้า x แล้วอย่าลืมฝันต่อนะว่าต้องเป็น y ไหนขึ้นก่อนก็ต้องเอา x นั้นขึ้นก่อนเหมือนกัน อ่ะ เส้นแรกพี่ให้ลบสามไม่ไม่ให้จุดลบสองขึ้นก่อน ลบด้วยเจ็ด ส่วนด้วยลบสามลบด้วย k ลบสองลบเจ็ดนะ ส่วนด้วย ลบสามลบ k เท่ากับ ลบสี่ลบด้วยสองแล้วก็หนึ่งลบด้วยสาม ต่อไปก็เป็นการเขียนเลขละ คราวนี้มันมีลบทุกตัวเลย ฝั่งเนี้ยพี่เลยดึงลบมันออกมานะกันกลายเป็นลบสองบวกเจ็ด ส่วนด้วย ลบสามบวก k เท่ากับ ฝั่งนี้ได้ลบสี่ลบสองก็คือ ลบหก หนึ่งลบสามก็คือลบสอง ตรงนี้ลบมันตัดกันได้ถูกปะลบหก ส่วนด้วยลบสองก็กลายเป็น สามถูกไหม ตรงนี้ก็เป็นสองบวกเจ็ดก็เป็น เก้า ส่วนด้วยสามบวก k พี่เอาตรงนี้เป็นเก้าพี่เอาสามย้ายมาหาร เราเอาสามบวก k ย้ายขึ้นไปคูณ ก็ได้เป็นเก้าหารสามก็เท่ากับสามเท่ากับสามบวก k ก็ได้ว่า k นะต้องเท่ากับ เท่าไหร่ศูนย์ อืม k เท่ากับศูนย์ก็จะทำให้ความชันของ ทั้งสองเส้นนะมัน เท่ากัน
อืม รักเลยอ่ะ